เขาว่าประเทศไทยมึงเห็นไหมเนี่ยข้าวยากหมากแพงน้ำมันก็แพง
อืม
ใช่ไหมล่ะและประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่ทารุณกรรมสัตว์มากที่สุดอันดับหนึ่ง
ทารุณกรรมยังไง
ทารุณกรรมสัตว์มึงคิดดูดิ
เออ
ใช้เป็ดไปล้างห้องน้ำ
เฮ้ย
ใช้นกแก้วมาทำสบู่
เออ
มาเย็นมันหมาดเลยใช้เหี้ยไปซักผ้า
เนี่ยใครวะน่ะ
เรื่องจริงกูเจอมามันหมาดเลยที่บ้านกูนะ
ทำไม
ใช้เหี้ยไปซักผ้า
มันใช้ยังไงอ่ะ
อ้าวก็เมียกูบอกไอ้เบลนั่งทำไมล่ะไอ้เหี้ยไปซักผ้า
นั่นน่ะ
ทารุณกรรมสัตว์ ถึงผมจะเป็นเหี้ยนะครับ ก็มีตัวเดียวในโลกพรีเมียม
ยังไงอ่ะ
ขนาดเมียกูยังมองกูไม่ออกเลย
เออ
ก็กูยืนนิ่งๆอย่างเงี้ยเมียกูถามนี่ทำไมไม่ยอมไปล่ะฮะไอ้เบลมึงเป็นเหี้ยอะไร
น่ะ
มันยังไม่รู้พันกูเลย
เออแล้วมาด่าเราได้ไงก็ไม่รู้
น่าภูมิใจเฮ้ยเดี๋ยวนี้มันจะสร้างพระถ้าพูดถึงเรื่องพระตอนนี้ก็น่ากลัวเนาะ
แต่ดังนะถ้าเกิดมึงเป็นน่ะ
เออนะ
ดังนะนั่นน่ะ
งานเยอะ
เออเฮอลิเกคณะไหนไม่มีแล้วมาชื่อเนี้ยไม่มี
ไม่มี
มึงลองหาเสียงดิ
ยังไงวะ
มึงลองหาเสียงดิคนก็จำได้
ให้กูชื่อเนี้ย
เออ
มึงหาเสียงให้กูหน่อยดิ
อ่า ท่านผู้ชมครับ เอ่ยชื่อไอเบลดังๆพร้อมกันสักครั้งหนึ่งได้ไหมครับไอเบลชื่อว่าอะไรครับ
แม่คนนั้นจำกูแม่น นี่หูละโคตรเน้นเลย เรียกโคตรเน้นเลย ลิเกเลยเดี๋ยวเจอกัน ลิเก
ดูโกรธเคืองอ่ะ
ชื่อกูเหรอเนี่ย
ชื่ออะไรมา
เฮ้ยแต่พูดถึงเรื่องพระเดี๋ยวนี้เนาะก็น่ากลัว
ทำไมอ่ะ น่ากลัว
ก็พระเนี่ยเห็นไหมล่ะ
เออ
มีข่าวกันเยอะแยะเลยเหมือนพระบ้านกูอะ
อืม ทำไมอ่ะ
วัดหนองไก่เฮา
ว้าว
พระขึ้นหาชีเรื่องจริงเลยพระขึ้นหาชีวัดหนองไก่เฮาอะ
อืม อืม
ขึ้นหาทุกคืนจนชีทนไม่ไหวไปปรึกษาสมภารเลย
อืม
สมภารจ๋าฉันโดนพระขึ้นหาทุกวันเลยเนี่ยจะทำยังไงดีสมภารเขาก็ออกอุบายเอาอย่างนี้ชีถ้าคืนนี้พระขึ้นหาอีกเนี่ยให้เอาปากกาเมจิขีดกลางหัว
เออ
ขีดไปเลยกลางหัว
จะได้รู้
พอตกดึกพระขึ้นหาอีกเว้ย
เออ
ชีก็ทำตามที่สมภารบอกเอาปากกาขีดไว้กลางหัวเลย พอตกเที่ยงอีกวันหนึ่งพระฉันเพลชีขึ้นไปดูบนศาลามีองค์ละขีดสองขีด มีเยอะจัดเลยชีโมโหจัดเลยทนไม่ไหวไปฟ้องเจ้าอาวาสเปิดกุฏิไปปุ๊บเจอเจ้าอาวาสไม่ฟ้องเดินกลับซะงั้นน่ะ
ทำไมอ่ะ
เจ้าอาวาสมี8 ขีด
อุ้ย
เยอะกว่าพระลูกวัดอีก มันมีไหมเนี่ย มีไหมเรื่องพระเนี่ย
มี
แถวบ้านเหรอ
ก็เป็นพระบวชใหม่
พระบวชใหม่
เออเขายังไม่เลิกเจ้าชู้ไง
เหรอ
วันนั้นแม่ค้าขายขนมถ้วยเขาหาบขนมถ้วยไปขาย
อ่ะ
ผ่านหน้าพระองค์นี้พระองค์นี้แซวเลย
แต่ว่า
แหมขนมถ้วยหน้าแตกมันแย่เชียวนะ
ไม่ได้ไม่ได้
พระ ไม่ได้สิ
มันไม่ถูกไง
มันไม่ได้ได้ไงเรา
เออ
มึงจะอ้าปากด่าเกรงใจพระเหลือง
ถูกต้อง
ทีนี้เขาก็เก็บความแค้นเอาไว้พอมาอีกวันหนึ่งพระองค์นี้เห็นแม่ค้าขายขนมถ้วยอีกแล้ว
อ่ะ เป็นไง
แซวอีกแล้ว
แต่ว่า
แหมขนมถ้วยหน้าแตกมันแย่เชียวนะ
ไม่ได้ไม่ได้
จะอ้าปากด่าอยู่แล้วเกรงใจพระเหลือง
โอ้
ไม่ได้เก็บความแค้นไว้ในใจมาวันที่สาม เอาอีกแล้วเจออีกแล้ว
เป็นไง
พระเอานี่แซวอีกแล้ว
เซลอีก
แหมขนมถ้วยหน้าแตกมันแยะเชียวนะ
โอ้ย
ทีนี้แม่ค้าทนไม่ไหวแล้ว
ทนไม่ไหว ทำไงอะ
ทิ้งหาบนมถ้วยเลยโครมเลิกผ้าถุงเลยนี่หน้าแตกมันแยะ พระน้อยหน้าที่ไหนเล่า
เป็นไง
เลิกจีวรเลยนี่ไม้แค่หนมถ้วย
วัดเดียวกูเนี่ย
คนละวัด
ไม่เกี่ยวกันนะไม่เกี่ยวกัน
วันนั้นยุบไปแล้ว
มาแล้วเพื่อนมาแล้ว